ครับสวัสดีทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้อยู่ในรถตั้งแต่เช้าเลยครับผม มีธุระเดินทางแต่เช้าเลยครับพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันอยู่ในเมืองครับผมตั้งแต่ดึกเลย มีธุระมาส่งแม่บ้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ แม่บ้านเขามา ในเมืองหาหมออีกแล้วพี่น้อง เที่ยวหาแต่หมอแม่บ้านก็ได้สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรง หลังจากส่งแม่บ้านแล้วพี่น้องกำลังเดินทางกลับบ้านครับผม บ้านนี้ถึงบ้านแล้วก็เดินทางไปส่งลูกสาวต่อครับพี่น้องผม โอ้เน็ตทางใหม่ เรื่องบรรยากาศยามมื้อเช้านี่ในเมืองครับพี่น้อง เพิ่นก็ตื่นแต่เช้านะครับผมในเมืองก็ได้ ทำธุระนะครับ ทุกคนนะครับตื่นขึ้นมาก็ทำภารกิจของตัวเองตั้งแต่เช้า พ่ออุบลก็คือกันครับพี่น้องตื่นขึ้นมา ถ้าบ่ได้เดินทางอยู่บ้านก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตั้งแต่เช้าคือกันครับผม วิถีชีวิตของคนเฮาเนาะครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับพี่น้องผมเป็นวันทำงานนะครับ ของพี่น้อง อีกมื้อหนึ่งครับผมตื่นเช้ามานะครับผมเตรียมตัวไปทำงานนะครับผม ให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยครับเด้อเดินทางไปทำการทำงานครับผม มีความสุขกับการทำงานครับพี่น้องส่วนพ่ออุบลก็ เดินทางอยู่ในรถครับพี่น้องมื้อนี้ เดินทางบ่อยครับพี่น้องช่วงนี้โอ้ยแม่บ้านไปหาหมอเพิ่น ไปให้หมอตรวจครับพี่น้องเพราะหมอเพิ่นทั้งเอ่อคลินิก ไปตรวจแล้วรู้สึกว่าเพิ่นจะ เอ่อพ้ออิหยังก็บ่ทราบครับพี่น้อง ก็คงจะ เป็นเรื่องที่บ่ดีปานใดครับผมก็เลยให้ไปตรวจมาที่โรงพยาบาลครับผมก็เตรียมการ จะไปส่องกล้องครับพี่น้องแต่ว่าให้ไป ไปตรวจก่อนนะครับมื้อนี้ ก็รอเบิ่ง หมอเพิ่นสิ นัดไปมื้อใดอีกที่หนึ่งครับผม หลังจากส่งแล้วก็กลับบ้านครับพี่น้องจังซี่แล้วโอ้ยบ่มีคนพี่น้องเอ้ย อยู่สองคนตายายนะครับลูกสาวก็เฮ็ดหยังบ่ทันได้ที่นี่ลูกสาวก็จะไปโรงเรียนพี่น้องก็ต้องฟ้าวกลับบ้าน ส่งแม่บ้านไว้แล้วนะครับผม กลับบ้านแล้วก็ไปส่งลูกสาวต่อครับพี่น้องไปโรงเรียนนะครับผม วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่สิล่ะครับพี่น้องชีวิตพ่ออุบล คนคนเดียวครับผมแล่นกลับหน้ากลับหลังอยู่สิแล้วพี่น้องเอ้ยลำบากพอสมควรเดียว มีลูกเพิ่นก็ไปอยู่นำครอบครัวเพิ่น ก็ได้อยู่กับหลาน นั่นล่ะครับพี่น้องผมลูกสาวลูกสาวก็บ่แม่นลูกสาวดอกก็คือหลานลูกสาวจริงๆเขาก็ ไปอยู่นำ ไปอยู่ครอบครัวเขาต่างหากครับพี่น้องมีลูกสาวคนเดียวแต่เพิ่นก็บ่อยู่นำแล้วล่ะเพิ่นไปอยู่ของเพิ่นต่างหาก โอ้ยลำบากอยู่ครับพี่น้องผม อ่ะจังไดก็สร้างมันเถอะเนาะครับผม เรื่องหมู่นั้นเอาไว้ก่อนนะครับผม เรื่องบรรยากาศดีกว่าครับพี่น้องชมบรรยากาศช่วงเช้าๆถนนหนทางครับพี่น้องผม หลายคนก็ออกเดินทางนะครับไปทำภารกิจของตัวเอง เรื่องบรรยากาศเลยช่วงเช้าๆ วันนี้ก็พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆในการเดินทางครับผมก็เบิ่งบรรยากาศถนนหนทางช่วงเช้าๆกันครับพี่น้องมื้อนี้ ท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยช่วงเช้าๆมืดมัวโอ้เพิ่นเอางัวเอาควายออกไปล่ามครับผมเนี่ยออกไปเลี้ยงไปล่าม แต่เช้าเลยครับผมเบิ่งบรรยากาศ พี่น้องบ้านเฮาแล้วครับผมช่วงเช้าๆครับผม ทุกคนออกทำภารกิจแต่เช้านะครับพี่น้อง วิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับ อยู่ในเมืองเพิ่นก็โอ้ช่วงเช้าขึ้นมาก็เห็นเพิ่นตื่นแต่เช้าบ่ได้ครับผม บางคนก็ใส่บาตร พระนะครับผมแต่ช่วงเช้าๆ บ้านเฮาก็จังซี่ล่ะครับพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาก็ออกไร่ออกนา ออกหัวออกสวนครับผม ทำภารกิจคือกันครับพี่น้องตั้งแต่เช้านะครับผม นี่คือวิถีชีวิตของคนครับผม ดิ้นรนกันไปครับพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับผมว่าจะหอดมืดหอดค่ำนะครับ เป็นหน้าที่นะครับแต่ละคนก็คือกัน ถึงทางแยกเข้าบ้านนะครับพี่น้อง จะถึงบ้านแล้วครับผมพอไปแต่เช้านี่ครับพี่น้องไปแต่เด็กเลยตั้งแต่ตีห้านะครับส่งแม่บ้านแล้วก็ กลับครับพี่น้องผม ก็ต้องรีบมา เตรียมนะครับ เตรียมตัวพาลูกสาวไปส่งโรงเรียนอีกครับพี่น้องก็จะเสร็จภารกิจ ในครอบครัวก็ดนอยู่เด้ครับพี่น้องผม สายพุ่นละ พอสิแล้วหลายๆอย่างหลายๆแนว เบิ่งบรรยากาศ ช่วงเช้าๆกันครับผมโอ้ยมื้อนี้ฝนสิตกให้บ่น้อพี่น้องเมื่อวานนี้หว่านปุ๋ยอยู่นาไว้ หว่านปุ๋ยใส่ข้าวไว้ ฝนก็สิทิ้งช่วงอีกบ่บาดนี้ ฝนตกมาให้ สองสาม มื้อครับพี่น้องหลังจากนั้นก็ เมื่อวานก็เป็นโล่งๆครับผมยามมื้อแลงตื่นเช้ามาก็ท้องฟ้าขมุกขมัวเป็นจังซี่คุมื้อครับพี่น้อง แต่บ่ทราบว่าสิตกหรือบ่นะครับฝนก็ได้ ตกมาให้ก็ไคดอกครับพี่น้องเพราะว่า โอ้ยไปหว่านปุ๋ยแล้วกันฝนบ่ตกมาให้ก็เต็มที่แล้วครับพี่น้องบ่มีน้ำ นะครับ อ้าวจะถึงแล้วครับพี่น้องจะถึงแล้วครับผม นี่มึงทีละสภาพพี่น้องบ้านเฮา ออกทงออกหน้า สภาพร่างกายนะครับผม ตื่นเช้ามา พระคุณเจ้าก็ออกบิณฑบาต ภารกิจของเพิ่นคือกันครับพี่น้องเอาถึงแล้วครับผม เอ่อ คุยไปคุยมาก็ฮอดบ้านนะครับพี่น้อง คุยไปสัพเพเหระครับพี่น้องผมก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้ก็ได้ คุยแก้เหงาในเวลาเดินทางครับผม อ่ะถึงแล้วครับพี่น้องถึงบ้านแล้วบ้านนี้ บ้านหลังเล็กๆคือเก่าแล้วครับผมที่พักพิงของพ่ออุบลนะครับ ยังบ่ทันได้เปิดร้านนี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ยังไม่ได้เปิดร้านเลยครับผม เปิดบ่ได้แล้วครับพี่น้องว่าบ่มีคนอยู่ พออยู่อุบลก็อยู่สองคนตายายกับลูกสาวนั่นแหละครับพี่น้องบ่เป็นลูกสาวดอกหลานนะครับผมลูกสาวจริงๆเพิ่นบ่ได้อยู่นำดอกเพิ่นไปอยู่ของเพิ่นต่างหากล่ะลูกสาวผู้เดียว บอกให้มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพิ่นก็บ่มา อ่าถึงแล้วครับพี่น้องบรรยากาศเดิมๆครับผมในหัวในสวน อ่าเดี๋ยวรถเก็บก่อนครับพี่น้องบ้านนี้ ก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่มารับชมคลิปให้ มื้อนี้ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขทุกคนครับผมขอให้เป็นวันที่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม เดี๋ยวพอกันไหมครับพี่น้อง มื้อนี้ให้พี่น้องโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกคนทุกคนครับผมสวัสดีครับ